โอ้ย
เฮ้ยนนท์ว่าไง
ตีทำไมเนี่ยแล้วของโหดกันจังเลยอ่ะตีทำไมอ่ะ
เอ้ย อะไรเอ้ยอย่าขัดขืนอย่า
อาจจะ
โอ้ย
ขัดขืน
ตีทำไม
โอ้ยโอ้ย
นี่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 
ยืน จะทำอะไรเนี่ยทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอพีพีพีมึงส่งมันขึ้นฟ้าไปดิ
อะไร
ฮะ
ส่งไปอยู่กับหมูอ่ะ
อยากรู้ป่ะอยากรู้ป่ะอยากรู้ป่ะพี่
ได้ใช่ไหม
อะไร
จัดการดิ
คืออะไรอ่ะโอ้ย
ไปเล
อะไรวะเนี่ย
ย
บายบายลาก่อน
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยมันเกาะทันด้วยว่ะเพื่อนมันเกาะทันด้วยว่ะเกาะทันได้ไงวะ
เฮ้ย ทำได้ไงวะน่ะ
โอ้ยปล่อยเอ้ยเราจะลงยังไงถ้าลงก็ตายดิ
เออ ข้างบนเป็นไงบ้าง
สบายดีไหม
หนาวหรือเปล่า
โอ
ไปกัน้ดีกว่าไป
ย
ใครมีธนูบ้างวะสอยมันดิ
อะไรวะเนี่ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตายนะไม่เอาไม่เอาอย่ายิงทุกคนเอาใจช่วยผมด้วยนะครับด้วยการกดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับเป็นการเอาใจช่วยผมผมต้องไปแก้แค้นเพื่อนให้ได้เลยฝากขวาบนของคลิปหน่อยนะครับก็เป็นคูปองส่วนลดนะครับของเว็บ
มีไหมสายหน่อย
Item Mania อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะก่อนอื่นเลยผมต้องหาทางออกก่อนนี่ถ้าผมกดลงนี่คือผมจะตายนะแล้วประเด็นคือมัน hardcore ด้วยไงเนี่ยมันจะไปยังไงวะเนี่ยของในตัวมีไอติมมันทำอะไรได้นะฮะมีเล็กข้าวมี slime ตุ๊กตา slime อันนึงครับเฮ้ยรู้แล้วเว้ยนี่ปะเอ้า ไม่ใช่ ฮึบ แล้วก็วางเฮ้ย วางแล้วมันจะลงยังไงอ่ะ <laughs> ของมันไม่พอทุกคนเดี๋ยวมันโอ๊ยโอ๊ยติดอะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะทำเป็น slime block ได้ไหมโอ้ slime block ไม่ต้องใช้อันนี้แล้วมันไม่พออ่ะทุกคนมันไม่พองั้นเดี๋ยวผมไอ้นี่มันทำอะไรได้วะเนี่ยงั้นเดี๋ยวผมจะลองโอ๊ยเจ็บโอ๊ยอุ้ยทุกคนหมูมันกระแทกเดี๋ยวผมจะลองเอาตุ๊กตานี่ใส่เข้าไปในโต๊ะคราฟนะครับโอเคอ๋อได้แล้วทุกคนนี่ไงนี่ไงเอ้ยตุ๊กตามันทำแบบนี้โอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยแป๊บนึงผมว่าผมอยู่นานไม่ได้ถ้าผมอยู่นานเลยผมจะตายแน่เลยทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะโดดลงไปครับก็วางสลามตรงนู้น คราวนี้ จะลงได้ไหมทุกคนฮึบอ้ายได้เว้ยเฮ้ย อุ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตายทุกคนรอดแล้วโอเคครับผมต้องหาวิธีไปแก้แค้นพวกนั้นนะครับไม่รู้ว่าจะแก้แค้นด้วยอะไรซึ่งตอนนี้หมู่บ้านของพวกเราอ่ะมันเป็นป่าครับมันเป็นป่า jungle เดี๋ยวผมจะลองตัดไม้ไปหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อจะต้องทำอาวุธนั้นเราทำเป็นดาบเหรอ อย่างน้อยขอทำดาบติดตัวไว้ก่อนแล้วกันนะครับไม่สิเอา pickaxe ไว้ก่อน pickaxe มันจะได้ไปขุดเจาะเลยได้ครับไปกันเลยนี่ไงบ้านหลังนี้ มาบ้านหลังนี้ครับนี่ไงที่เราเตรียมอุ้ยมีชื่อคนตรงนี้ชื่อว่าแบดแซดนูบ
ล้างจานดีกว่า
โอ้ยชื่อ
โดนแม่ใช้มาล้างจาน
เฮ้ยอะไรโดยแม่ใช้มาล้างจานเนี่ยเปิดปิดประตูดูดีกว่า นี่เปิดประตูด้วยดีกว่าทุกคนนี่ปึ๊บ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 
วัด เสียงอะไรวะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โกะ
ปึ๊บปึ๊บ
ฮะ
ทำอะไรอ่ะเสียงอะไร
จังหวะนี้แหละ
ทำอะไรอ่ะก็ขี่อูฐอยู่เนี่ย
เนี่ยอูฐเองมันตดอ่ะเสียงโคตรดัง
เฮ้ยมั่วละมั่วละ
ดังยันในบ้านอ่ะ
นี
ไอพี่อย่ามั่ว
่ ผมต้องให้เขาออกมาจากบ้านก่อนนะครับ
โอ้โหพวกอุตส่าห์เลี้ยงอย่างดี
เดี๋ยวผมจะรอให้เขาออกมาจากบ้านนะครับ
จะมาตดแบบนั้นยังไง
โอ้ยของเยอะจังวะ
จึ๊บ ออกมาเร็วๆสิออกมาจากบ้านสิ
โอ้ ยของเยอะภูมิใจว่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่เสียงตดอูฐแล้วมันเสียงอะไรวะ
เฮ้ยแป๊บนึงอุ๊ยเฮ้ยมีคนมาเฮ้ยทุกคนไปดีกว่าจังหวะนี้เลย
เอ้า เออก็เสียงนี้นี่หว่า
จังหวะนี้ครับผมจะเข้าบ้าน
เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย
งงเสียงไปหมดเลยทุกคน
น่ากลัวว่ะมีผีแน่เลยบ้านหลังเนี้ย
นี่ไงมาแล้ว ปิดก่อนเอาปิดสิอันนี้คือบล็อกอะไรเนี่ยทำไมมันคืออะไรเนี่ยทุกคนไหนมีของโอ้ออกมาให้หมดเลย
อาบแดดดีกว่าเพื่อน
โอเคทุกคนผมเอาของหมดเลยตอนนี้เอ้ยไม่มีอะไรบ้างวันนี้ไหนเอ๊ะทำไมของมันกากๆวะทุกคน ไม่มีแค่นี้เองเหรอ แค่นี้นะ โอ้โหจะบ้าตายทุกคนครับเดี๋ยวมีโต๊ะคาไหมแน่บ้านหลังนี้ แย่แล้ว
ไอพี่มึงทำอะไรวะ
แย่แล้วทุกคนเฮ้ยเขา
หาปู
ไอ้ยมึงไปกับกูหน่อยเดี๋ยวกลัวผี
คุยกัน เฮ้ย
ไปไหน
บ้านมึงมีผีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาเฮ้ย
ผีอะไรไม่มีจริงหรอก
เฮ้ย
มันมีจริงๆเนี่ยมึง
ไม่มีไหน
มันมีผีเว้ยแบบเมื่อกี้กูแบบเดินเดินอยู่แล้วแบบ
มีคนมาครับทุกคนเฮ้ย
ฮะเดี๋ยวนะเอ้ย ไอพี
อะไร
ชุดก้อนในทลายกูหาย
หายไปได้ไง
<laughs> นี่
พี่เขา
ขุดดัง ขุดดัง
ชุดในทลาย
อ้าว
ปึ๊บปึ๊บไปดีกว่าไป
หาย
หายได้ไง
ดีกว่า
ไม่รู้จะรู้ไหมผีมันขโมย
อ่ะฮะ พี่เดี๋ยวบ้านเรามีปลวกเหรอ
เอ้ยผีขโมยได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่บ้านเรามีปลวกปะเนี่ย
มันมีโป่งจริงเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงด้วย
เนี่ยทำไมดินมันซุดอ่ะ
เฮ้ยปวกกินในทะไลเหรอ
เอ้ยทุกคนเอ้ยจะรอดแบบวะ
เออว่ะ
มีปลวกมาเนี่ยทำไมดินมันซุดอ่ะ
ลองไปดูได้ไหม น่ากุ๊กมันมีอะไรอ่ะ
โอ้ยพี่เพ้อเจ้อนะ
ปวกเฮ้ย
นี่
เอ้ยปวกกัด
โอ้โหไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละ
ปวกกัด
ปวกกัด
เดี๋ยว
กุ๊กปวกกัด
ไม่เอากูกลัว
โอ้ย
กูกลัวดิพี่มันกัดพี่เมื่อกี้อ่ะ
ผมทำไงดีวะทุกคน
เฮ้ยนั้นอุดอุดอุดไว้อุดไว้อุดไว้
เอ้ยมันอุดเหรออุดเหรอเหรอ
แต่ปวกมันกินเกาะ Netherite เลยเหรอวะ
โอเคถ้ามีคน
ไปละ
ล้าง
เดินผ่านนี้
หนีเลย
ไม่เป็น
ผมจะแอบตีดักตีหน่อย เฮ้ย เอ้ยนี่
ฮะพี่อะไรเนี่ย
ไปแล้วโอ้ย
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้มึงโดนอะไรอ่ะ
โดนปลวกกัดอีกแล้วเหรอกุ๊ก
<laughs> ทำไมอ่ะ
จังหวะนี้แหละทุกคนผมจะว่ายน้ำหนีไปฮึบ
ปลวกมันอยู่แถวเนี้ยแหละกุ๊กปลวกดินไงปลวกดิน
กูว่าหรือกูเออหรือว่าเราต้องมีที่กำจัดปลวกไหม
โอเค ทุกคน ผมมาบ้านหลังนึงแล้ว
มี
โอ้มีธนูด้วยครับบ้านหลังนี้โอ้ยชุดเกาะชุดเกาะเฮ้ยมีคนอยู่ด้านล่างมาทำไม ไม่มาทำไมกัน มาทำไมตรงนี้ หวังว่าเฮ้ยเปิดประตูมีใครไหมวะเฮ้ยกระจกอย่ามาทางนี้นะ
กุ๊ก
อย่า
พี่จำได้ว่าบ้านกุ๊กมียาฆ่าแมลงไม่ใช่เหรอ
โอเคครับ เฮ้ยยาล่องหนว่าทุกคน
ไม่มี
ผมเจอยาล่องหน
มี
ยาอะไรอีกก็ไม่รู้ครับโอเคผมได้ของมีอะไรอีกไหมอะ ของอะไรสำคัญอยู่ไหมมีอีกไหมมีอีกไหมเดี๋ยวผมกินยาล่องหนด้วยกันฮึบ โอเคมา ว่าเราจะแก้แค้นด้วยอะไรดีวะเฮ้ยมียานี้อยู่ทุกคนนะแป๊บนึงนะ
ฮะ
เดี๋ยวผมจะปายาใส่เขานะทุกคนมา
เพิ่งปลูกข้าวไปเองทำไมมันโตแล้ววะ
นี่
เฮ้ย
<laughs> อะไรตกใส่หัววะ
กุ๊ก
ว่าไง
พี่โดนปวกนะ
พวก
บ้าน่ะ
ปวกนะเนี่ยพี่ทำนะอ่ะ
พี่บ้านะพี่โถ
โอเคผมไปด้วยกัน
กูพี่ว่าไม่ใช่แล้วแปลก
เราจะไปที่อื่นกันต่อนะครับ
หรือบ้านเราจะมีผี
ๆมีจริง
ตรงนู้นตรงนี้จะเป็นเหมือนร้านอาหารเนี่ย โอ้มีอะไร
เสียงอะไรวะ
<laughs> โอ้ยโอ้ยพอ
เสียงอูดเหรอเอ้ยจะอูด
โอ้ย
เอ้ยจะอูดเป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวจะ
ชักกระตุก
อุ้ยหมวกเพชรหมวกเพชรหมวกเพชร อุ้ยของ netherite
เฮ้ยอาบแดดหน่อยดีกว่าวะอากาศดีด้วยช่วงนี้
มีของอีกไหม เฮ้ยอุ้ยทุกคนของแป๊บนึงนะมันมีของนี่ไง obsidian เดี๋ยวเก็บไว้คิดกันแล้วกันอุ้ยอย่าเพิ่งถือเราโอเคครับไปดีกว่าเว้ยมีอีกไหมอ่ะมีของอีกไหม
เฮ้ย
ตีไปทีอ๋ออุดตีน่ะ
เฮ้ยอูดกัดยังไงวะอยากมีเรื่องเหรอ
ไม่มีอะไรที่มันผมจะแก้แค้นได้บ้างอ่ะไม่มีของเลยอ่ะทุกคนกับดักก็ทำไม่ได้ขอกลับมาวนบ้านหลังนี้รอบหนึ่ง
โดนอูดหาเรื่อง
ไม่มีเลยแฮะไปดีกว่า นี่
เอ๊ะ อะไรวะพี่โดตีกูเหรอ
ฮะ ตีอะไรพี่ก็ปลูกข้าวอยู่กับกุ๊กเนี่ย
เมื่อกี้ตีกูเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยของ
พี่ตีกูทำไมอ่ะ
ไอ้ยกุ๊กพี่สงสัยว่ะกุ๊กใช้ปุ๋ยอะไรทำให้ข้าวมันโตไวอย่างกันนะ
โอ้ยทุกคนเดี๋ยวผม
เพิ่งปลูกไปเองอ่ะ
ปุ๋ยตานกยูง
แกล้งหน่อยกัน ไปแล้วเว้ยระเบิด
พี่ปุ๋ยพันธุ์นี้ยังดีนะโอ๊ย
ไอ้กุ๊ก
อะไรอะ
<laughs>
พี่วางเหรอ
โอเค โอเคเราไปทำกับดักแก้แค้นกันเลยดีกว่าครับทุกคนตรงนี้เหมือนจะเป็นร้านอาหารผมเคยมาตรงนี้ผมว่าผมนึกอะไรออกครับเดี๋ยวผมจะขุดหลุมตรงนี้กันในเมื่อมี
บ้าพี่จะวางทำไม
obsidian แล้วก็มี TNT เราก็ต้องทำกับดัก TNT สิ โอ้ขุดเร็วเหมือนกันนะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะตายหรือเปล่าเพราะพวกเขาชุด netherite ด้วยไงแล้วมันแบบ มันจะทนแรง TNT ไหวไหมอ่ะผมไม่แน่ใจอะเดแต่ไม่เป็นไรก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะไปครับเดี๋ยวนั้นตัดไปดูตอนเสร็จเลยละกันไปเลย โอเคทุกคนผมทำกับดักเสร็จแล้วนี่เลยตรงนี้เลยเว้ยตรงนี้จะเป็นหลุมนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นพรมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรั้ว นี่เราจะพูดทุกอย่างเลยเหรอ แปลว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับก็คือการทำงานของกับดักนี้ครับถ้ามีคนเดินมาตรงนี้ผมจะขุดป้ายนี้แล้วพวกเขาก็จะตกลงไปนะครับตอนนี้ก็ยาล่องหนก็หมดแล้วด้วยผมก็ใส่ชุดเกราะแต่ถ้าเขาตกลงไปอ่ะเขาไม่น่าตายหรอกครับเดี๋ยวผมจะหยอด TNT ไปเรื่อยจนกว่าแบบทรมานนะครับทุกคนโอเคนะก็มีลาวามีอะไรเรียบร้อยแล้วเราไปหาพวกเขากันเลยดีกว่านู่นครับพวกเขาอยู่นู้นเดี๋ยวผมจะไปล่อมายิงธนูไปหนึ่งที อุ้ย
ซ่อมเลยซ่อม
โอ้
โดนด้วย
ซ่อมซ่อม
โย่
เฮ้ยพี่โดนนี่
เฮ้ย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 
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
หลุดมาได้ไงอ่ะ
เฮ้ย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 
เอาเฮ้ยหลุดมาได้ไงเฮ้ย
ลงมาจากกอยท้องฟ้าแล้วเลย
ลงมาจากหมูว่าหมูบนท้องฟ้างงอะสิว่ารอดมาได้ไงงงไหมงงไหม
หลุดมาได้ไงหลุดมาได้ไง ไม่งงอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่งงอ่ะฆ่าเองก่อนเลย
มันรอดมาได้ไงฮะ
อะไรอะไรเฮ้ย
ฟังก่อนฟังก่อน
อะไรอ่ะวาง TNT ในน้ำเหรอ
ยึด TNT ยึด TNT
รู้ไหมว่าปวกอ่ะมันไม่ใช่ปวก มันคือฉันเอง
แล้วมันคืออะไร อ้า
มันไม่ใช่ผีด้วย
อ้
ว
เว้ย
าว
อ้าวอันนี้มัน
เจอกัน
อ้าว
หลอกกัน
จ้า
ปวกปลอม
ได้
อ่าโดนตีตั้งนานอ่ะระเบิดนี่ก็วางใช่ไหม
เออหลอกไหมวะ หลอกกันไหม
ใช่จ้ะ ไปแล้วอย่ายุ่งเลยอย่ายุ่งกันเลย
ไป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 
ตามไปตามไปตามไป
อย่าไปแล้วจ้า
เฮ้ยตามไปตามมันไป
ตามไปเลยตามไปเลยเร็ว
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
วางอย่างงี้วางอย่างงี้
ไม่ยอมไม่ยอมมันมาหยามอ่ะมันหยาม
อย่าให้คลาดสายตา
จริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
โยโยโย
เอาเรียบร้อยขังตัว
อะไรอ่ะอะไร
โย
เอง
อ่ะขัง
โอ้ย
ขังตัวเอง
ตัวเองนี่
โอ้ยโอ้ยเจ็บจัง
ตัวเองเอา
เรียบร้อย
เจ็บจังเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย
โง่
โอ้ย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 
ตีตีเอาไว้
นี่นี่
โอ้ยโอ้ย
เอาให้ตายเอา
เอาให้ตายเอา
นี่
ให้ตาย
ให้
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ยไม่ตายอะไรอ่ะวายไม่ตาย
เฮ้ย อะไรอ่ะอะไรไม่ตายอ่ะอะไร
วาย
ไม่ตายหรอโอ้ย
แต่หลุมลึกนะเนี่ย
เออหลุมลึก
แย่จัง
ลึกเหมือนกันนะ
จังวะ
เลย
เนี่ย
แย่จังเลย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
แย่จังเลย
เฮ้ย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 
โอ้ย
แย่จังเลยแย่จังเลยไม่ตายหรอไม่ตายหรอแย่จังเลย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
<laughs> ตายหมดผมแก้แค้นสำเร็จนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นหนึ่งให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายอยากให้แก้แค้นอะไรคอมเมนต์มาเลย